โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาช่อง TCG Nexus กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็คลิปนั้นนี้ก็จะเป็นคลิปของบล็อก DZ BT06 แล้วนะครับ เป็นคลิปก่อนศึกสีแดงตีกันนะครับ เด็กผมนี่เลยดอกริไคเซอร์วอมิเลียนนะครับ The Brad
ของผมนะครับของผมเป็น
รับเลือด
ลิงครับ
ลิงเด็กเดิมเหรอครับ
ลิงครับ
ลิง
ไม่ครับมีหน้ากากครับ
เฮ้ย ลิงใส่หน้ากาก โอเคครับ
เพราะว่าพลังที่ผมต้องการอ่ะมันต้องมาจากความมืดเท่านั้นยังไงล่ะ
ไม่ใช่พลังแห่งการเริ่มหลังหรอ
อ๋อเหรอ
โอเคก็ list deck ของพวกเราทั้งสองคนก็แปะไว้ช่วงต้นคลิปนะครับ ก็ไปดูกันได้นะ มาหาคนเริ่มก่อนเริ่มหลังยังไงดี
พี่อยากเริ่มก่อนไหมครับเอ้ยถามว่าอย่างนี้เลย
อยากเริ่มก่อนครับ
โอ้ยแต่ผมอยากเริ่มหลังแต่ว่าตามกฎครับ ยูยุ
เริ่มก่อน
เอ้ย โอเคครับผมคุยกันง่ายหน่อย
โอ้โหผมอยากเริ่มก่อนผมอยากจู่โจม
แต่ผมจะเบียวเป็นอีโกอิส
มา stand up Vanguard กันดีกว่าครับผม Stand up Vanguard ลีดอะไรวะดากูนสปาร์คิดดากูน
สปาคิดตาคูณของผมเป็นอาคูมอนครับ
คุณมันเสียค่าเทิร์นจั่วครับ ทิ้งเป็น Rising Phoenix ครับผม และครับ Red River Dragoon เปิด Energy Case และผ่าน
มาเดินจั่วครับ ทิ้ง Critical Trigger ครับ ดีไหม ไม่เอาในว่าเราเริ่มหลังเราก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้สักแป๊บหนึ่ง
โอเคครับ
ไลท์ครับเป็นสตาร์ไลท์
คือผมจำไม่ได้
จะไม่ได้เลยวะทั้งมันจั่ว เวอร์จิรัว
รู้ว่าจีรัวเลย ไปไล่คุณภาพ
โห Critical Trigger
เข้ามาเลยครับอยากได้เดม
over Trigger ยังไงล่ะ
เฮ้ย อันนี้แรง
อันนี้โชว์ให้ดูนะครับว่าสีแดงที่แท้จริงเขาเล่นกันยังไงครับโชว์ได้กันครับ
จริงครับ โอ้
ลุกครับ
รีบเหรอครับ อ่ะ damage check ครับไม่มีครับ
ขออีกสัก2 dam ได้ไหมครับ
ได้แค่ dam เดียวครับ no guard
โอ้ ไม่มีครับผม
ฟื้นฟู1 damage
ผ่านครับผม
โอ้ย The Blood เป็นจั่วครับ ผมทิ้งไม่นี้ครับ ride ครับผม skill ride ไล่ครับบอกว่า search Eternal Thunderbolt ใบหนึ่งขึ้นมือเลย
ชื่อเบียวเหมือนหน้าตาพี่เลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้
Eternal Thunderbolt จากนั้นโจมตีเลย10,000 เดียว
ไม่รีบอ่ะดิ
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 ฟื้นฟูไม่มี
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
ผ่าน turn ผ่าน turn
ก็เทิร์นจั่วครับ โอเคครับ skill Soul Blast ครับ
ไรฟรี
ไลสี่ นี่เป็นสิ่งที่เด็กพี่ไม่มีไง
คุณภาพ เฮ้ย ผมก็อยากใช้อย่างนั้นมากนะ
โอเคครับเราแห่ไม่ได้ครับมันกัดครับ
แห่ไม่ได้หรือไม่แห่ครับ
ไม่แห่ครับ
Union the Sky ครับ3จี้ครับจั่วครับชิว15,000
เอ้าฟอนต์หน้าหมื่นครับผ่านเลย
โอเคเอาน็อกเกมครับ จั่วครับ เดี๋ยวคุณจะได้รู้ถึงนารุคามิที่แท้จริง Eternal Thunderbolt ครับ
นี่ครับ
ride ครับอยู่ไหนวะ ดราก้อนไคเซอร์ อูมิเลียนเดอะบรัด
โอ้
นี่หลายๆครับเปิด7ครับ หยิบ
หานารุคามิหนึ่งตัว
ใช่หรือ ไค
Eternal Thunderbolt
เอเทอร์นอลโบแน่นอนครับ นารุคามิขึ้นมือครับผม นี่เป็นอาร์ตแวนซีโร่ด้วยดราก้อนไคเซอร์อูมิเลียน
แล้วก็ Legion Mate
ใช่ครับซิงเมทครับเดี๋ยวไม่ใช่
เอาไม่เอา
ใช้ 3G ครับ ยังไม่จบครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมีคิมสันต่อด้วยว่ะ
เดี๋ยวมีชิ้น3ต่อลงครับเอ้ยไม่ใช่อีกตัว ลงครับ การ์ดที่ยืมมาจากไฮโร่ครับ
โห
skill ทำงานครับ เมื่อลงครับ จ่าย 3G ครับ
เอามือหนึ่งใบเข้าโซ
เอามือเขาสอบแน่นอนครับ เอา โรมิเลียนเขาสอบจั่วการ์ด2ใบ
ถ้าไม่ทำนี่คือมันไม่มีเด็ก
ใช่แล้วแวนไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งสิ้นครับงั้นผมตีแค่นี้ครับ 18,000ครับเพราะว่ามีตัวเองในโซครับ
ไม่ป้องกันครับผม
ตัวนี้ครับเมื่อแวนตี
โหอันนี้ก๊อปมาจากไทโร่ทั้งดุนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเบอร์ริงคอนดราก้อน
ไม่กาดครับ
ทวินไรบอร์ดครับ บอร์ดครับ
ฮิวทิกเกอร์ผมให้หมดทั้งหมดกับความเป็นกาดเอ้า
เอา ตีแวนไม่เข้าผ่าน
จั่วครับ critical trigger ครับผมละทิ้งการป้องกัน
มาเลยครับ ผมต้องใช้เสียงไหมเนี่ย
skill ของ Vanguard ครับผมมีการ์ดหนึ่งใบ เปิด5ครับคอร์สฟรีจากไฟไลน์
โอเคเปิด5แสดง
0 1
เฮ้ย
ปุ้
ยิงครับ
ม 3 0ครับจะได้ บายหลุม2ใบครับ เพราะว่ายิง1แล้วก็ยิงได้1ตัวต่ำกว่าครับจะได้บายหลุม2นะจั่ว1ใบครับ โหผมบายเป็น trigger 2ใบครับ
ได้ครับ
นี่ครับวิธีการเล่นกันในบ้านที่ถูกต้องจั่ว1เรามีสิ่งที่เรียกว่า เปิด7ครับ
เฮ้ย
หาหน้ากากขึ้นมือ ปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ย คุณต้องเปิดต่อแล้วมั้งโอเคครับ
นี่ครับ
โอ้ยไอโลนด้วย
เราจะต้องเอามือหนึ่งใบเข้าไปนะครับ อันนี้
เขาได้บายด้วยครับ
ครับผม
โอ้เก่งจังอะ
อันแน่นอนครับแต่บรรดาที่เก่งกว่าทิปนาครับบายครับอันนี้ไม่ให้ดูแน่นอนครับคนเก่งอย่างผมน่ะเปิด5ครับ
แล้วคุณจะเจออีกไหมครับเนี่ย
โอ้ยสับกองเล่น
เจออีกก็จะเก่งไป
แต่ว่ายังก่อน
อะไรครับ
เรามีท่าไม้ตายอีก
เอ้ย หาอะไรครับเนี่ย
หา
ไม่มีหน้าแวนสินะอ่ะเปิด7อ่ะเจอไหม
4 5 6 7นี่ครับพลังของ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บายครับบายบายเอาไปเลยเอาไปเลย
โอ้ยทำไมพายมันเริ่มเยอะแล้วเนี่ย
จากนั้นครับโหวิธีการเล่นอะไรในว่าถูกต้องครับได้โซครับนี่
นี่โอ้โหเพอร์โซนาไลท์อีกฝ่ายกี่สาม
เมื่ อขาวและดำรวมเป็นหนึ่งครับความสมดุลจะปรากฏ persona ride โจการ์ดหนึ่งใบครับ
ไม่ใช่ว่าแดงหรือดำแล้ว
เอ้ยพูดได้ดี skill ของการเนว่ามาครับมี2เทคครับสวัสดหนึ่งครับยิงไม่ได้ครับจะได้จั่วหนึ่งจั่วหนึ่งใบนี่โจฟรีอีสปอร์ตจากนั้นเอากันเนว่าออก จากเกมครับผมเปิด5ครับโชว์ให้ฝั่งตรงข้ามดู
อันนี้
critical trigger ในใบนี้จะได้ใส่พี่ครับ
เฮ้ยใจเย็นๆ
ยิงไม่ได้ครับจะได้จั่วหนึ่งใบหลุมหนึ่งครับผม
5 ใบแล้วนี่ โอ้โหสุดยอดใบเร็วมาก
เอาละครับตอนนี้มันมี1คีย์ครับ
พอมันใช้ skill แวนได้2รอบอะเนาะ
ใช่แล้ว
ไวมาก
จั่ว
จูหนึ่งบุย
นี่ผมจะโชว์ให้ดูพลังของมาร์คจ่าย3จี้ครับ
หน้ากากนะครับ
ธนากาครับเพิ่งมา หยิบ deck มา search เลย แล้วก็จ่ายบาสครับทำทีเดียว จะได้ไม่เสียเวลาครับนี่วิธีการเล่นการดิว่าถูกต้องครับผม
อันนี้บายหงายใช่ไหมครับ
บายง่ายครับโอ้ยบายความก็โกงไปครับ
บายหงายเราไว้นอกเกมแล้วกันไม่มีผลต่อเด็กกันดีว่าแล้ว
โอเคใช่ใช่รีมูฟด้วย ตอนนี้ผมมีการ์ดสุดโกงครับ
โอ้ยติกุมา
ผมมีการ์ดสุดโกงอยู่ครับอธิบายครับโตตัวหนึ่งครับใบเหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งครับก็แน่นอนการ์ดเก่งขนาดนี้โอเคครับตอนนี้มี2 wave ครับผมพอละ
หนานี้2เวฟ
ตัวทำ wave ไม่ขึ้นเลย2แนมเอาเปล่า
อันนี้แถวหน้าบวก14,000จากนี้นะครับ
37,000ครับผม
แรงจังครับพี่ไปแล้ว2ฮิวกับ1นก2รุย เฮ้ย
ออแวนการ์ด
ไม่คิดเลยเหรอ
ไม่คิด
เอ้ยไม่คิดเลยเหรอ
ว่าผมลืมผมขออนุญาตโกงนี่ครับเมื่อกี้ skill ของคนที่เอาออกใบไปเราจะได้ริวจิน marker 1ใบนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับ deck นี้แพ้ยูยูครับ
1 dam นะครับ
1 dam ครับ
โอ๊ย
ผ่านครับไม่ถามพลังเลยเหรอ
ไม่ถามครับไม่
แรงมากเลยนะ
คิดจะการแล้วครับแค่คีย์เดียวผมไม่คิดจะการแล้วครับงั้นคุณต้องโดนผม โซน่าไร อย่างแรกเลยครับไล่เราได้จากในหลุมครับ Eternal Thunderbolt พอไล่นะครับมันจะไปบายนะครับเดี๋ยวนี้เอาไป ปุ๊บไปบายนะครับ จากนั้น skill นกในหลุมก็จะทำงานนะผม นี่เห็นการ์ดไปบายโซน
โอ้มี 2ตัว
แล้วก็ มี2ตัวสามารถชุบได้นะครับก็ชุบมาก่อนใบหนึ่ง
อย่าโซบาสหน้ามัน <laughs> ตัวเก่าออกนะครับ
อันนี้
เดี๋ยวไม่มีเทค
แห้งเลยครับอันนี้แห้งเลยไว้หลังแวนดีกว่า
โอ้แต่ว่านกโดดตอน battle phase ได้สินะครับ
ได้แล้วแต่ยังไม่ใช้ครับขอคิดก่อนอันนี้ลงไปเลยโซบาครับผมขอทำบอร์ดกันเปิด5ครับหยิบ normal order หรือว่า call normal unit call unit card ได้ครับแน่นอนครับหยิบ normal order ไปเล่น turn หน้า
Eternal Thunderbolt
ใช่แล้วสาย
เอาไปทิ้งหรือเปล่า
นั่นดิ <laughs> สายฟ้านิรันดรนะ อ่ะ ได้เวลาอธิบาย text van นะครับ text van text ที่1นะครับบอกว่าถ้าใน soul มี Vermillion ร่างแรกนะครับนี่ร่างแรกตัว van จะได้รับ 5,000 และถ้าอีกฝ่ายเป็นเกรด3 critical จะบวก 1และ
โอ
rear guard แถวหน้าทุกใบบวกพลัง
้
5,000
Wow.
ยังไม่จบครับ skill of Soul Blast ครับ เวลาจะต่อยจะเพิ่มอีก2 circle ได้
มานี้
แล้วก็ผมลืมอธิบายของ Eternal Thunderbolt นะครับก็คือการที่จะลง drop zone จากการต่อยของ van อ่ะจะไปบายแทนนะผม
โอ
ก็คือจะไม่ล้งหลุมนั่นเองแล้วก็ถ้าอีกฝ่ายไม่มี rear guard แถวหน้าบวก 5,000 ลงครับนี่การ์ดเทพ
ดีครับ โอ้ย
นี่คุณโดนผมการ์ดเทพ
ไม่ได้การละ
การ์ดใบนี้บอกว่าเชื่อแถวหน้า 5,000
อันนี้คือลงให้ผมยิงเล่นใช่ไหม
ผม
สุดยอด
คุณจะได้ยิงหรือเปล่า
นี่
นี่ลงไปเลยskill ครับ Rising Phoenix ใช้ไปเลยบวก 5,000 vanguard ครับมาถึงเวลา Battle Phase 1 2 3เป้าครับผม
มันกราบตีเท่าไหร่ครับ
Vanguard ตี33,000ครับ2 critical
จบ battle มีอะไรหรือเปล่า
มียิง damage ได้
มีโซนครับ
นะครับผม
นี้ โอ้
ส่ง drive นะครับ
ผมให้โอกาสครับผม
ให้โอกาสแล้วครับ คุณโดนนะครับไปแรก draw trigger จั่วการ์ดก่อนให้ Vanguard ครับผม
มา
เอ้ย
ตีฮิตสองเป้าครับ
ไป bye ครับผม
อันนี้บายบายครับโอ้ บายความ
ไปหงายครับไปหงายไปหงายไปหงาย
โอ้ โกงโกง
ไม่โกงครับไม่โกงครับตีครับ <coughs> skill ของลาลาติฟ้าบวกพลัง5,000ต่อช่องว่างนะครับผมก็คือจะบวกอีก10,000
แล้วผลของอินเทอร์ทับโบ
แล้วก็ผลของใบนี้ด้วยจะบวกอีก5,000 Eternal Thunderbolt ด้วยแถวหน้าจะบวกอีก 5,000ผมขอรัดหน่อยแล้วกันนะครับพอดีผมลืมก็อีกเทคนิคของโวมิเลียนะครับขอบคุณมากที่เตือนไว้ก็คือตอนจบ
ว้าว
battle ทิ้งมือหนึ่งใบ ถ้าเราไล่ no order ยิง1 damage
โอเคครับผม
1 damage
ดีครับ
โอเคครับ 50,000ตีครับ
ต่อ ที่ผมเตือนเพราะเขาจะได้ทิ้งมือเล่นนะครับ
โอเคเอ้ย เกียร์นะครับเนี่ย
50,000เลยเหรอ
ใช่แล้วน้อง
ลดให้หน่อยดิ
ไม่ลดครับ
53,000ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ56,000ครับ
1 damage ทีคอนเกอร์มันว่าตกแวนการ์ด
จบ battle ครับ counter blast ครับเป็นบายครับผมและจั่วหนึ่งใบ ยังไม่จบครับ skill ของ Rising Phoenix Soul Blast ครับชุบออกมาครับซึ่งสนามผมก็จะเหลือแต่เกรดหนึ่ง คุณก็จะยิงยากขึ้น
รู้จักเบทาเบสปะล่ะ
ไม่รู้จัก อ่ะตัวที่ชุบมาก็ไม่ได้บวกพลังอะไรก็16,000
46,000
ถูกต้อง
1 damage คือ
ลิงกันดีว่า
ลิง
ผ่านครับ
โอเคครับผมเข้า turn จั่วครับ แหมผมแสดงวิธีการเล่นกันได้ว่าที่ถูกต้องให้ทุกคนดูไม่ได้งั้นผมขออนุญาต persona ride ครับจบการ์ดหนึ่งใบ
ทำไมคุณจะไล่ร่างเก่าหรือไล่ร่างใหม่ต่อแล้วครับ
ใช่แล้วถูกต้องแล้วครับ soul blast หนึ่งครับ
เอาตัวไหนครับ
ชอบตัวนี้ครับชอบตัวนี้
โอ้
ได้ใบหลุมหนึ่งครับผมใบเป็น critical trigger ครับผม ผมเสี่ยงดูใจเย็นจั่ว
แต่ถ้าคุณลงตัวนั้นคุณจะใช้เทคไม่ได้นะครับ ไอตัวทำเวฟลุก
ไม่เป็นไรครับ ผมใช้แค่ counter blast ก็พอแล้ว <coughs> ออกไปครับ ได้รับดิวจินมาร์เกอร์
ครับผม
search หน้า van หนึ่งใบขึ้นมือ งั้นครั้งนี้ผมขออนุญาตเอาจริงเลยแล้วกัน
เอ้ยตัวทำเวฟ2ตัว แถวหน้าบวกเท่าไหร่ครับ
บวกไป16
แล้วก็บวกไป5,000ป่ะริวจินมาเตอร์
ใช่ของดิวจินมาร์เกอร์
เท่าไหร่ครับ
41,000ครับ
ไปเลยครับ โอเค
โอ้ยเห็นว่าทับเบิล46,000ครับตีเท่ากัน
ผมปล่อยผมจะ ไม่ให้คุณฮิวไงล่ะ
เอา ฉลาด คนนี้ก่อนกระโดดเข้าไปปัดหน้าอีก
ครับ
2,000
ได้เดี๋ยวปัดทีเดียวก็ได้
โอเคเปิด5ครับ
ทำอะไรครับ
คอหนึ่งคนครับ5 wave ไง โอ้ยไม่อยากเสียใบนี้เลย
คืออะไรเอ่ยเฮ้ยลิงจักจัก
ปักจริงๆ
อีกใบใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ก็คือจะบวก20,000เนาะเพราะว่า10ใบละ
Another one.
เอามาปึ๊บ
ตัดก่อน
ตัดก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะเปิด10ครับไม่เปิด5ครับ
1 2 3 4 5มาเลยตัวทำอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยคุณได้ <laughs> ดักเวลา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วใจเย็นก่อนหนุ่มใจเย็นก่อน
โอเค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  โอเคโอเคไปแล้วยังดีดีกว่ามันยังไม่ไป ไปเลยครับ
มีดับอันนี้หนึ่งคีนะครับ
ไม่สนครับผม perfect
กันเดว่า นี่
ไม่มี trigger
ค่า damage ข้างในตีก่อนครับ
เท่าไหร่ครับ
18 persona 28 48,000ครับ
53,000ครับผมตกหนึ่ง trigger
3545ครับ
perfect guard ครับ
ผ่านเลย
ถึงเวลาสินะ รักจริงๆ ลิงจักจัก โดนทางสายฟ้าฟาด persona ride จั่วการ์ดหนึ่งใบ เพื่อความแข็งแกร่งของ van ครับ skill ของ Rising Phoenix ครับบวก5,000 vanguard อ่ะผมตีแถวหน้าบวก5,000ไปแล้วกัน เพราะว่า van ก็บวก5,000 rear ก็บวก 5,000ผมขอร่ายครับ
โอเคโอเค
Eternal Thunderbolt ที่อยู่ในหลุมนะครับ Play Order ครับ แล้วก็นี่ครับใบใหม่ครับผม ตอนลงสนามครับ ดูกอง7ใบ หยิบไคเซอร์นะครับ หรือว่า Eternal Thunderbolt ขึ้นมือได้ครับ ถ้าหยิบจะบังคับเอาเข้า soul
หนึ่งใบจากมือเนาะ
ใช่แล้ว แต่ผมเอาอันนี้เข้า soul ไปเลย
เป็นการเติมโซที่ดี
ถูกต้องครับ แต่ผมมีนี่พาราฟีฟ่าแต่ผมขอไม่
เฮ้ย
soul blast ครับ
เพราะว่ารอบนี้
เพราะรอบหนูจะทำ wave แล้ว อ่ะ soul blast ครับของ vanguard ก่อน เดี๋ยวลืม เกือบลืมแล้ว เวลาจะตีต่อย2เป้า
นี่ครับ
ผมจะเอาคีย์มาเข้า soul เฉยไม่มีอะไร โจมตีไปที่ vanguard ครับ 17,000บวก 15,000ครับ2คลิปเลย
อันนี้ของแวนครับ
4 คุณจะ guard rear เหรอครับ
น่าสนใจ
คุณพูดอย่างนี้คุณจะ guard rear จริงๆเหรอครับ
เข้าเลยครับเข้าเลย
โอเค
นี่เข้าเลย
จอรอโตริกา จั่วการ์ดหนึ่งใบ จั่วการ์ด อาการออกเนี่ย Rising Phoenix Second ครับ ไม่มีอะไร ทิ้งมือหนึ่งใบครับ ไล่โนบอลยิงหนึ่ง damage
ไม่มีโอ้ย
ตีครับหมื่นโอ้ยมือ Eternal Thunderbolt บวก5,000แล้วบวก10,000 10 20 30 40,000ครับ
เอ๊ะ มันต้องใช้สิ่งนั้นเลย
ใช่เลยครับ
ได้แล้ว heal trigger
เฮ้ย
ฟื้นฟูหนึ่ง damage
ใช้ได้นี่ครับฟื้นฟูมาเลยครับคุณ
heal คี heal กันเดียวว่าออกไปแล้วมีเด็กแล้ว
โอ้ยลืมยาโซไม่เป็นไรยาโซไปเฉยก็ได้ ผมลืมขอโทษครับ แต่ว่าปัดใครก็ไม่ข้ามเส้น ตีต่อเลยครับ ไอ้ปัดนี้ข้ามเส้นนี่หว่าบู2,000กันปึ๊บ ตีต่อเลยครับ อันนี้ผมยังไม่บูทครับ เมื่อตีครับ counter blast ครับบวก10,000ครับ50,000ครับ
50,000เลยเหรอ
ใช่แล้ว50,000เลย
ต้องใช้อีกสักใบดีไหมเนี่ย
ยังมีเหรอครับ
แน่นอนครับ 38
ผมขอโชว์ท่าหน่อยนะครับ
48 58ไปแค่นี้ต้องการอีก2 wave
คุณลองการนะครับผมอยากโชว์
ไม่โชว์แล้ว กลับไม่ได้
โอเคก็ประมาณนี้จริงๆนะครับผมตีเสร็จใช่ไหมไอเนี่ยจะไปบายแล้วผมมาสามารถถอด2 soul blast ผมจะเรียก Rising Phoenix ได้อีก2ตัว นี่ นี่ แล้วตรงนี้มันบวก10,000คอนค้างนะครับประมาณ
5 wave โอ้
ใช่5 wave แล้วก็เหมือน6 wave เพราะมันก็ยิง1 damage ด้วย skill van ด้วยเนาะ
ใช่แล้ว
โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับ deck อะไรนะ
ส่วนทางผม
ผมเรียน
ต้อง ride ตัวนี้ทุก turn นะครับไม่งั้น
อ๋อต้อง ride กลับใช่ไหม
ใช่ครับผมไม่งั้นไม่เก่ง
ไม่งั้นบายช้า
ไม่อะมันไม่มี soul ครับผมนี่คือข้อเสียของการเดว่าเลย
อ๋อไม่มี soul กดเทค โอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับ deck กันเดว่าแล้วก็ deck โวมเลียนนะครับผมก็
ครับผม
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ